คลายล็อกดาวน์หวนสู่การแข่งขันซีรีส์ระดับโลก PUBG Continental Series Charity Showdown ศึกนี้จัดเต็มยิงเดือด พร้อมอิ่มบุญกันทั่วหน้ากับการแข่งเพื่อการกุศล พบการแข่งจาก 4 โซนทั่วโลก โซนเอเชียแปซิฟิก 5 ทีมตัวแทนจากไทย พร้อมลงไฟกับ 11 ทีมจากประเทศอื่น เงินรางวัลสูงถึง 200,000 เหรียญหรือ 6 ล้านบาท แบ่งให้กับทีมที่เข้าแข่งขัน และนำไปบริจาคแก่มูลนิธิที่แชมป์รายการนี้เป็นคนเลือก ผู้ชมทางบ้านก็สามารถร่วมบริจาคได้ตลอดระยะเวลาการแข่งขัน โดยเงินจะถูกนำไปสมทบกับเงินรางวัลของการแข่งขัน มาร่วมกันเชียร์ทีมไทยเอาให้ปัง แข่งขันกันวันที่ 14 และ 21 เริ่มเวลา 16 นาฬิกา วันที่ 16 และ 23 เริ่มเวลา 16 นาฬิกา 35 นาที รับชมได้ทาง YouTube PUBG Thailand Official Facebook PUBG Twitch Esport Alliance และ Twitch FPS Thailand